Fill me out with your smile. Like the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. But with you, I'm safe and sound. Safe and sound. Safe and sound. Safe and sound.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเจ้า Kriknak นะครับ หรือว่าเจ้าด้วงน้อยของเรานะ เกมนี้เราเจอเป็น Violet Jungle นะครับ เป็น Carry Jungle นะ ซึ่งตัวของด้วงเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะชอบพวกตัวบางๆนะครับ เกมนี้เราอาจจะมีโอกาสเฉิดฉายนะ โอเค ด้วงเป็นตัวที่ฮีโร่ assassin สาย burst นะครับ ซึ่งตัวเรามันจะชอบพวกตัวบางๆ อย่าง carry พวก mage อย่างเงี้ย จะเก่งมากนะครับ พลังแฝงเกมนี้เนี่ยผมก็เอาเป็น Curse of Death นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า combo กับด้วงเนี่ยโคตรแรงนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยผมจะเล่นเป็นทางด้านเกิดนะ ตายเกิดนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้คือเอามาลองดูนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆผมก็ชอบนะ แต่ข้อเสียมันก็คือถ้าเราตายเนี่ย เราจะเกิดมาแก้แค้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตรงนี้เพื่อนเราโดนไปนะ เดี๋ยวเรารับ wave กลางให้เพื่อนก่อนครับ ไวโอ jungle เหรอ ได้เล่นนะครับ เจอไวโอ jungle นะ ฟาร์มไปก่อนครับ ชิ้นแรกเนี่ยเราจะขึ้นเป็นดาบฟาร์มชิ้นกลางก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาออกเป็นรองเท้านะ ข้างล่างเป็นมาลอตนะครับ เกมนี้ก็เป็นเทโอนาร์ offlane นะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ รอด้วยเพื่อน โอเค ได้สักตัวก็ยังดีนะครับ เราอาจจะรอเล่นข้างล่างนะครับ เพราะว่าม้าเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เวล4นะครับ เดี๋ยวเรารอเล่น Dark Slayer ก่อนนะ เปิดเลยนะครับ แล้วเขาเดินมาด้วยไง เวล4แล้วเหรอ แต่ว่าได้นะ โอเคครับ เก็บมาหลอดมาได้นะ เล่นต่อได้ครับอย่างนี้ โอเค เพื่อนเก็บไปนะ ผมไม่คิดว่ามาหลอดเขาจะเวล4นะ เกือบโดนแล้วนะครับเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ ยังไม่มีอะไรนะ ต้นเกมเราอาจจะ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ เดี๋ยว gank เสร็จเราก็กลับมาวน timing ปกตินะ ค่อยๆเล่นไปครับ สำคัญคือถ้าเราเอาเป็น Curse of Death มาเนี่ย ช่วงต้นเกมเนี่ยพยายามอย่าตายนะครับ เป็นไปได้นะ ไม่ต้องตายเลยจะดีมากนะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีการกดเกิดมา ซ่อมฟาร์มนะ โอเคฟาร์มไปก่อนนะครับ ข้างบนรู้สึกว่าเราเนี่ยจะยังไม่ค่อยได้ไป gank นะ อาจจะต้องไปช่วยบนสักครั้งนะครับ แต่ว่าล่างก็โดนเยอะมากนะ ช็อกไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ อย่างนี้ต่อได้นะ โอเค เก็บ double kill มาได้นะครับตรงนี้ ไวโอเลตโดนต้นเกมอย่างนี้บอกเลยว่าเกิดยากนะครับ เข้าเวทต่อเลยครับอย่างนี้ เล่นยากนะไวโอ บางอาจหยิบไวโอมาเจอด้วงนะครับ ต้องโดนนะ ตรงนี้ไฮยาเตะนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับ เลือดแค่นี้ก็โดนนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้กด skill 1แล้วก็กดตีนะครับ แค่กระโดดทุบแล้วก็สไลด์2ออกมานะ ถือว่า damage เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแล้วนะครับตอนนี้ ชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นโบเคนนะครับ ถ้าต้นเกมเราได้ไหลอย่างนี้บอกเลยว่ากลางเกมเนี่ยตัวด้วงเนี่ยจะเก่งมากนะครับ คือ อันนี้แค่ต้นเกมนะ จริงๆด้วงจะเก่งตอน สัก7นาทีขึ้นไปนะ ผมมองว่า เวลาของด้วงจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้นเกมเราก็แรงแล้วนะ ตรงกลางเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นด้วงเนี่ยพยายาม หาตังค์เรื่อยๆนะครับ คือมันเป็นตัวที่ต้องรวยนะ ถ้าไม่รวยเนี่ยกระโดดใส่ใครหรือว่าจะไปฆ่าใครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เกมนี้เราเจออารัมด้วยนะครับ ต้องระวังจับจากอารัมนะ มาหลอดโดดไปแล้ว แล้วจับไปแล้วด้วยนะครับ เล่นได้นะ นี่ไง เอาดิ ใส่สุด โอเค สไลด์ออกได้ แล้วผมไม่ตายไง แล้วผมจะสวน โอเค triple kill ตึงๆนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าโคตรหลุดโลกนะครับ พลังเงินนำนะ และอีกอย่างนะครับ คือมันเป็นตัวที่เก็บ object ไวนะสำหรับด้วงนะครับ มา ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะพร้อมนะ ถ้ามีโอกาสแบบ ย่ำสัก2ตัวเนี่ย ไม่กลัวนะครับตอนนี้ เหมือนจะมีการนัวไฟนะครับ อารัมจับไปแล้วนะ โอ้โห ไม่น่าโดดมาหลอดเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารอ skill นะ ค่อยๆเล่นนะครับ รอ ulti ก่อนก็ได้นะ ยังไงเพื่อน โอเค คือจะสังเกตว่าผมจะรอเล่นตอนมี ulti นะ เอาชัวร์นะครับ ulti มาแล้ว นี่ไง damage โคตรแรง ถ้าเอาชัวร์จริงเนี่ย เราควรจะเล่นตอนมี combo นะครับ ถ้าไม่มี combo เนี่ย ไม่ควรจะเดินเข้าไป skill 1ตีนะ อย่างนั้นคือไม่ใช่แนวทางการเล่นด้วงนะครับ คือตัวมันต้องแบบ ฉาบฉวยนะ หรือว่าหาจังหวะดักได้นะครับ ถ้าเราเดินหน้าตรงเข้าไปเนี่ย โดนโฟกัสแน่นะครับ เหมือนจะมีการ fight กันอีกแล้วนะครับช็อตนี้ทีเดียว โอเคครับ รูปเกมถือว่า snowball มากนะครับตอนนี้ ด้วยความที่ต้นเกมเราฆ่าได้เยอะด้วยแหละ มันเลยทำให้แบบเกมนำเยอะนะครับ เกมนี้เราอาจจะต้องระวัง ทางด้านอารัมนะ เวลาเขาจะเข้ามาจับนะครับ เดี๋ยวเราจะดักตรงนี้นะครับ น่าจะมีใครมาหรือเปล่า ยังดักอยู่นะ โอเค เหมือนเขาจะรู้นะ ดีนะครับ อารัมไม่ได้จับนะ น่าจะไม่มี ulti นะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย เรา กลับมาฟาร์มรอเพื่อนนะครับ ตอนนี้ carry เราตายนะ จริงๆเกมนี้ก็มี carry 2ตัวนะ เป็นอีลินกับเทวนาสนะครับ ตี object ก่อนครับ เป็นตัวที่เก็บ object ค่อนข้างที่จะไวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเล่นด้วงเนี่ย ควรจะเก็บ object บ่อยๆนะ ด้วยความที่ตัวมันเนี่ย เคลียร์ wave ไวแล้วก็เก็บ object ไวนะครับ หาตังค์ไปก่อนครับ รวยๆครับ ตอนนี้ก็ เราอาจจะต้องรอดักนะ แต่ว่าตรงนี้ฮายาเตะสูงมาก โอเคครับ Legendary ไปแล้วนะครับตอนนี้ ผมกลัวแค่อารัมตัวเดียวอะตอนนี้ คือถ้าเกิดว่าเขาจับไปแล้วเนี่ย ผมโดดใส่แน่ ต้องรอให้เขาจับก่อนนะครับ อาจจะ ต้องมีคนล่อซื้อนะ ต่อไปก่อนโคตรแรงนะครับ เอาไปครึ่งหลอดนะ อารัมจับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเล่นนะ โอ้โห มันถึกจังอะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาเป็นฟิลิกทูธก่อนนะครับ ตอนนี้ได้แค่เป็นโอมิอาร์มนะ ยังไงเพื่อน เลือดไม่พร้อมมาดิ ตัวเรามันแรงก็จริงนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะบางนะ เป็นตัวที่บางมากนะ ตรงนี้ก็ฟาร์มหาเลือดไปก่อนนะครับ รอเล่นนะ แล้วผมได้เป็นฟิลิกทูธมาแล้วนะครับ น่าจะย่ำใครก็ได้นะตอนนี้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ไหวจริง ถ้าโดนปาดเมื่อกี้น่าจะมีครึ่งหลอดอะ late game ไปเราก็แอบเล่นยากนะ ด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามก็เป็น2 carry นะครับ เป็นไวโอกับฮายาเตะนะ เก็บ object ไปครับตรงนี้ สร้างความได้เปรียบนะ ถ้าแบบ เลยช่วงแบบ 13 นาทีไปเนี่ย ตัวด้วงจะเล่นยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องจบก่อน 15 นาทีนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เอาแล้วอารัมอยู่คนเดียวหรือเปล่า จับไปแล้วนะครับ อย่างนี้เบิร์ดเลย จะไปไหน โอเคอารัมตายนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เป็นไอ้นี่ตาย นึกว่าอารัมตาย เดี๋ยวเรากลับไปรีก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้เป็น Dark Slayer นะครับ พร้อมที่จะจบบ้านแล้วนะ ตรงกลางยังไงเพื่อน ต้องรอเพื่อนเล่นให้ก่อนนะ แต่ว่าฮีโร่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นตัวกันบ้านค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทั้งมาลอดแล้วก็อารัมนะ ผมจะพยายามเข้าจังหวะ2นะครับ ข้างล่างเหมือนจะมีการไฟท์นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยได้ฮายาเตะนะครับ แล้วผมมีเกาะเกิดแล้วไง เล่นได้นะเพื่อน ไม่ชัวร์ว่าอารัมเขาจับไปยังอะ โอเค จับไปแล้ว จับผมนี่เอง ยังไง คนเดียวนะ ได้นะ นี่ไง เรียบร้อยครับ ถ้าเขาจับจังหวะที่ไม่มีตัวจ่าย damage เนี่ย เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราสวนได้นะ แต่ถ้าเขาอยู่กับเพื่อนเนี่ย อย่าไปหาเล่นนะ โดน burst อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะ ฮายาเตะ เล่นต่อได้นะ ulti จะมานะครับ อย่างนี้เอาสุด โอเค เรียบร้อยครับ อย่างนี้น่าจะจบได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวนะ อย่างนี้ก็ จบหรือเปล่าเพื่อน เดี๋ยวเราทำร่างมานะครับ เหลือไวโอตัวเดียวนะ กันยากนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว อย่างนี้ก็น่าจะ GG นะครับ จบเลยเพื่อน จบได้ต้องจบนะครับ ถ้าเล่น Kriknak นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นด้วงนะครับ หรือว่าเจ้า Kriknak นะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Believed in us, we were meant to be, no doubt.